อ้อเนี่ยไปทางซ้ายนะแล้วก็ผ่านหน้าสามท่อแล้วก็ทิ่มมันนะ
ตีคอยที
ไม่เราเข้าไปนี่มันหันหน้าเข้าคาสิโนเราจะเข้าหลังมันชนมันเลยพร้อมพร้อมลุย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 ลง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 
ชุบชุบเพื่อนกันเยอะๆนะไอ้อาวุธอาวุธความหนักอะชุบเพื่อนกันเยอะๆนะพี่
ด้วยนะชุบพูดชื่อนะ
ไอ้ไม่ถึง
ตำรวจมันจอดเสือกอะตำรวจอะ
เฮ้ยปล่อยเลยปล่อยเลยเราต้องบวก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 
ตีไปก็ได้ตีกลับลงโรงพยาบาล
มาไปเออ
โลดชนโลด
ไปมาไป
ระเบิดนะระวังรถรถกระเด็น
มันเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เอ้ย
สวยสวยสวย
มาไปมาไปมาไปมาดิ
เอารถพัง
รถผมพังไหนพังไหนพังไหน
ลงโซนเดียวกันลงโซนเดียวกันลงโซนสามท่อสามท่อมาลงสามท่อไม่ต้อง
ลงฝั่งไหนลงฝั่งไหน
เล่นคุมสามท่อได้เปรียบกว่าร
ถเพื่อนพังพี่รถเพื่อนพังรถผมก็จะพังพี่
เออไปจอดลงสามท่อไปจอดสามท่อพี่ยิงให้ได้
ตัวแฝงเนี่ยตัวแฝงเนี่ยตัวแฝงเนี่ยแฝงวิ่งอยู่แฝงแฝงแฝงขึ้นรถ
แฝงเพื่อนอยู่เล่นตรงเพื่อนเพื่อนวิ่งอยู่อ่ะ
รถรถมาหลังบ้านเราคันนึงนะ
รถคันไหนคันไหน
ไอชิโร่ไอชิโร่ปืนเล่นหน่อย
กูทำไมอ่ะ
เนี่ยลงตรงระเบิดอ่ะลงตรงระเบิดอ่ะ
มาโซนเราได้ป่ะกลับกลับมาลงลงตรงรถตำรวจได้ป่ะกลับมาโซนเราได้ป่ะกลับมากลับมาตรงแลมโบขาวแลมโบขาวได้ไหม
มามาเล่นตรงถนนได้เล่นตรงถนนได้เล่นตรงถนนได้น้องชาย
แลมโบขาว
ลงฝั่งไฮเวย์ดิมันลงสามท่อมึงลงฝั่งไฮเวย์ดิ
ระเบิดอ่ะคนโดนหรอ
ลงเลยลงเลยลงเลยลงแล้วดันเข้าไปเลยลงมึงเชื่อใจปืนดิมึงลงไป ลงไปเลยเล่นเลยเล่นเลยเชื่อใจปืนไว้ปืนเราคมไอ้เหี้ย
เจอไอ้เจอปืนบนรถตรงไหนบอกกูนะเว้ยเจอปืนตรงนั้นแต่ตะโกนบอกกูหน่อยนะ
เยอะนะช่วยมาเยอะ
เชื่อใจปืนเชื่อใจปืนไม่ต้องแดกยากันเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ต้องแดกยากันเหมือนเดิม
ขอขอคนเทศขอคนเทศ
ใหญ่เขาซ้ำใหญ่เขาซ้ำกูเขียวใหญ่เขาซ้ำกู
ผมมา
ชุบเพื่อนด้วย เจ เค ชุบเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนด้วย
เปิดอันนี้ให้เพื่อนด้วยเปิดอันนี้ให้เพื่อนด้วย
เอเจเคเพื่อนหายเพื่อนเราคนละน้อยกว่า
ตายตายเยอะไอ้เหี้ยตาย
จอก
บุกเกิดบุกเกิด
ชุบด้วย
เยอะมันตายเยอะ
มันตายเยอะไอ้เหี้ย
ยิงแล้วยิงแล้ว
บูแล้วนะช่วยบูแล้วช่วยบูแล้วเพื่อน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 เยอะ
ตายดิมึงไอ้เหี้ยกา
น่ายุลง
อยู่นะชุบปักเกอร์อยู่นะ
กูชุบไปแล้วลุงอาคมอ่ะ
อาการไหนเฮีย
มึงไม่คุยกันนะ
เดี๋ยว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 มึงปิดดิมึงปิดต่อ
ไปจุกเด้งหน่อย
กิจการชุบ
เกิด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 
ตายเยอะเพื่อนตายเยอะตรงกลางเพื่อนตายเยอะช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนตรงกลางหน่อยช่วยเพื่อนตรงกลางช่วยเพื่อนตรงกลางหน่อยช่วยเพื่อนตรงกลางเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมา
หน่อยเพื่อน
ดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมา
เปิดหาคีวะมัน
เหี้ยกาโดนกูดิเหี้ยกา
ตายกลางไฟเยอะ
ช้า
เอาเพื่อนขึ้นมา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  ชุบเพื่อนมาชุบชุบเพื่อนเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมา
มาแล้วปิดตัวชุบไปที่เหลือชุบต่อ
ตัวชุบตาครับ
สี่แปดนะแปดเล่นฝั่งนี้นะ
เปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดเพื่อนเปลี่ยนมีดเพื่อน จะหมดเว้ยเพื่อน
คนละหน้าที่กันน้องพี่เพื่อนอยู่
กันหน่อยกันหน่อย
มาเร็วมาเร็วมึงไว้
เล่นโคตรควายเลยแก๊งควายควายเหี้ย
เปลี่ยนไม่ลุง
แก่ตัวไหนปากดีวะเจอกูได้ไต่ควาย
จะพังแล้ว
ยัดตรงนี้หน่อยมา
วินยาวหรือแพ้ยาวครับเนี่ย
เรื่อย
เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยฟอร์มไอ้เหี้ย
แกมึงกากจริงเลย
ไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยเสี่ยว
ปากฉลามฆ่าตายมึงโง่จริงอันเนี้ยเนาะ
ตรงไหนอ่ะ
เลยห่อเลยห่อห่อแล้วออกเลยใครได้ศพก็ขึ้นรถไอ้เหี้ยใครไม่ได้ศพก็เล่นต่อ
ไปฮาคีเราเปิดแล้ว
ไอ้ กบแดงไอ้ชิโร่ให้กบแดงกบแดง
ไปอีก
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ชุบปาร์เกอร์ก่อน
ห่อหน่อยดิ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 
ไม่มีเสียงมันเลย
ไม่มีเสียงเลยอ่ะปาก
ติ่มเกินไม่เห็น
ปากจะวางสไปแท็บนะเว้ยห่อเวลามันจะไม่พอเอา
นี่หมายเหี้ยไอ้เหี้ยไปเลย
ไปไอ้เหี้ยมึงไปไอ้เหี้ยคุย
ไอ้แก่ตัวไหน
วิยับวิยับคุยเลยมึงไม่รู้จักไอ้เหี้ยอย่างเสี่ยวไอ้เหี้ยไม่รู้จักมึงเลยไอ้เหี้ยเล่น FiveM ไม่รู้จักมึงเลยไอ้เหี้ยอย่างเสี่ยวไอ้เหี้ยอย่างกากคุย
ห่อพี่ห่อ
หาคีหมดแล้วหาคีจะหมดแล้วห่อก่อนห่อแล้วขึ้นรถ
ห่อกันหน่อยห่อกันหน่อย
ชิโร่พี่ลงไปเล่นได้ปะ
โอ้ฟ้าโก้
เฮ้ยมึงเอาอีนี่ดิ
ห่อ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 ทิป
ไม่พอ
ห่อห่อเลยห่อเลย
ชิโร่ชิโร่นี่
ดูสไปแท็บนะเว้ยไอ้เหี้ยดูดีๆนะ
ชิโร่
มีใครรถ
ขึ้นเขานะท่อสามท่อขึ้นได้นะ
รีบไปรีบไป
กดล็อกรถหน่อยพี่พี่เวทอยู่ว่าพี่
หาคีจะหมดหาคีจะหมดเร็ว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 
พี่ตีเห็นปืนป้าพี่ตีปืนปืนหัวลิงข้างนอกพี่บนเขา
พี่เวทพี่เวท
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาปืนให้
ผมออกก่อนแล้วนะผมออกก่อนแล้วนะให้ออกก่อนเลยไหม
ต่อเพื่อนนะเว้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายก็ยังห่วงชูไอ้ห่วง
ใหญ่มันจบใหญ่มันจบใหญ่มันจบ
เหรอเมื่อกี้
ไอพี่เวทอยู่ว่าพี่
โย่ทำไมไม่ปล่อยศพก่อนออกไปอ่ะ
อ้าวอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนยับเลยเอ้ย
ไอออกพร้อมกันน้องใจเย็นไอ้สัตว์
ศพมันศพมันเอาเอา
อะไรอ่ะ
เอ้ยยังไม่ออกวงดี
คีมันจะหมดแล้วต้องต้องออกแล้วพี่
ยากันกินยากันกินยากันกินยากัน
ไม่มึง
ไม่เป็นไร
มึงออกออกมานอกเมืองเลยมึงอย่าไปโดนมันฉกเดี๋ยว
โด
ใช้ไม่ได้
กูยัง
กลางวงโด
เฮ้ยมันเข้ามาเข้ามา
ไอ้พันรถเราบัก
เฮ้ยศพ
ศพข้างทางเนี่ยเฮ้ยน้องชาย
กูเมงทางนั้นอ่ะ
พี่เวทพี่เวทมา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  มารถผม
เขาอยู่อ่ะ
มาหากูโด
ไอพัดไปเลยออกเองเองออกได้เองออกเลยน้อง ออกได้ออกเลย
ไปนะ
รถกูบักไอ้เหี้ย
มีศพ ตรงตีนเขาตรงเสา
มันมีกบแดงรอดนะผมต้องไปใส่กระสุนก่อนนะเดี๋ยวมา
ไฟ เบิ่มเลย
กบแดงรอดนะเว้ยเราออกได้แล้วนะศพออกได้แล้วนะเหี้ยกบแดงมัน
ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วออกมาให้หมด
รถผมแม่งซ่อมไม่ติดพี่พี่อยู่ไหนพี่เอามาให้ผมก็ได้
คอยยิงตำรวจให้หน่อยคอยคอยยิงยางตำรวจให้หน่อยปืนอ่ะ
พี่ตีใส่กระสุนก่อน
พี่เอาพี่เอา
โอ้ยแฟง
พี่ออกมาเหมือนกัน
เหินสวยจัดแฟงน้อง
ใครใครเล่นอยู่ตรงบ้านบีบีซีวะ
พี่เห็นอยู่นอก
ใครมีปืนแล้วไม่ได้อุ้มมายิงยางยิงยางตำรวจให้หน่อย
ไม่ใจเย็นอย่านัวใจเย็นใครโดนบอกใครโดนบอกอย่านัวอย่านัว
เตยไปเล่นที่ไหนพี่เตย
เพื่อนด้วย
จุดเดิมมันรอดสี่ห้าตัวเลยนะพี่ที่เดิมเลย
ไปผมจะไปโคเคนอ่ะไปกันกันปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แดงนะผมแดงนอกวง
เราเล่นไม่ได้กะจบวันนี้อยู่แล้ว
ได้พี่ผมอยู่หลังพี่เนี่ย
รอตำรวจมันออกก็ได้ยังไงตำรวจก็ต้องไปเอาเคสใครใครไม่ได้อุ้มอ่ะรอเอาซ้ำ
ซ้ายมี
ก็ได้
มันเหลือเยอะนะพี่สามท่อ
ไปไปก่อนเดี๋ยวเฮ้ยต้องกลางกลางหันมีเคสหนึ่งเพื่อน
เหลือเหลือไว้สัก
ตรงกลางหันมีตลอนะ
คนเองไม่เยอะ
เขากลางหันมีตลอนะ
ได้ยินไหมกลับมารับพี่ก่อนพี่เผาไม่ได้
ช่วยพี่มาดิเอ้
กบแดงนะกบแดงนะมัน
โดนไม่โดนไม่โดนเหมือนใครไม่รู้โดน
ใครโดนตลอดมึงแค่บอกเว้ยมึงใจเย็นกูมีปืนช่วย
ไอพี่พี่เจมส์ขึ้นมา
เดียวเดียวมึงไม่ได้อุ้มใช่ไหม
แดงมันกบแดง
เฮ้ยมันมันมันปิดวงตอนไหนวะถ้ามันปิดวงเราได้เลยปะ
ได้เลยบุก
พี่พี่อุ้มไปเลยได้
เดี๋ยวมันก็เปิดต่อ
ที่บ้านกัน
ไม่ไม่เดี๋ยวมึงมาเอาห่อที่กูที่บ้านอ่ะมามากูแถวบ้านอ่ะ
ใครโดนตลอดไล่ใครบอกนะเว้ย
พี่โดอยู่บ้านอ่ะพี่โด
ผมไปเติมน้ำมัน
กลับบ้าน
ผมขึ้นทาง
ขอกล่องซ่อมหน่อยได้ป่ะพี่ผมไม่มีกล่อง
มาโดโดโดถึงบ้านแล้วบอกนะ
อะไรนะ
ได้
ใคร standby บ้าน
กำลังกำลังขึ้นไป
กำลังกลับพี่ตี
โอเคโอเค
ไอ้กูได้รถกูได้รถมันมามึงเอาไงวะ
ไอ้ผมไปดีหอที่บ้านนะ
แต่งได้
แต่งแต่ง
โง่มึงเอาไงดีวะรถมันเนี่ย
ตัดเรื่องกันเลย
แต่งดีพี่
สั่งเลยจูเงินมึง
แต่ไอ้จุกมันมีตังค์ที่ไหนแล้วไอ้สัตว์มึงก็ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกบใครวะไอ้เหี้ยติดน้ำเงินอ่ะที่มันทิ่มกูเนี่ย
เดี๋ยวโทรหาพ่อเอาเช็คให้กูดีกว่าแป๊บนึง
เฮ้ยกบใครเนี่ยที่ตามกูอยู่
เฮ้ยเอากบเขียวดิใครอยู่กูป่ะตรงกบเขียวอ่ะ
ตรงไหนเวทบอกมา
เฮ้ยกบมันดีกว่า
ตรงนี้พี่เวเวทีเก่าผมล่าตัวหลุดมันอยู่
ของพี่หานนะพี่หานไม่ตอบก็ไม่ใช่ของเราแล้วพี่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงบ้านแล้ว
ถึงถึงแล้วไหนไหนพี่โดพี่
โดมึงเลขอะไรบอกเลขเลย
โดนก็บอกนะไม่เอาเงียบนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรถแดงไอ้โดนรีบบอกนะ
ใครใครใครไม่ได้ทำอะไรมารอบ้าน
โอเคนี่แน่ของผมอ่ะ
เวที
ถ้ารออยู่ข้างนอก
เวทีเวทีขึ้นมาเลย
เออสามสามผมนำไป
ใช่เวทีครับเวทีเวทีสามคน
ไอเกมใครจะเกมหน้าคุกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟกับตำรวจเอาที่บ้านนะเยี่ยตำรวจนิดเดียวเอง
จะเกมจะเกมมึงบอกนะเว้ย
ไม่ใช่เพื่อนเราหรอกไอ้จุก
ไม่รู้ว่าบอก
พี่ให้ตะโกน
ไม่เพื่อนมาเยอะนะ
อยู่เดี๋ยวผมวิ่งอยู่เดี๋ยว
ก็เล่นเลยเล่นได้แต่กูก็ได้ปืนบนรถเอง
เฮ้ยใคร
เอาปืนบนรถต้อง
พี่เออ
ที่อยู่บ้านเนี่ย
เอาพี่เวทีเก่าตรงเวทีทางเข้าเวทีเก่าเลยพี่
ได้ตรงนี้ก็ได้
โอ้โดนชน
ใครนี่
เฮ้ยกูได้ยินเสียงรถว่ะ
กูกินกูอยู่ซ้าย
วะสี่แปดหรอไม่ใช่เทสลาหรอ
ไม่ใช่สี่แปด
ตายตายตาย
อ๋อมีอาวันอยู่เส้นกระหล่ำนะพี่
ได้จากการ
อาวัน
ใช่ใช่ใช่เส้น
กระหล่ำดีจี